อีกอย่างหนึ่งที่ผมชื่นชอบดรมหาเธร์มูฮัมหมัดนะ นั่นเป็นเรื่องของวิสัยทัศน์ครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ท่านมองโลกครับ เวลาท่านมองโลกมองปัญหาใดๆเนี่ยนะครับท่านไม่ได้มองแบบม้าลำปางนะคำว่าม้าลำปางหมายความว่ามองเฉพาะด้านหน้าเนี่ยข้างๆแบบมองไม่เห็นนะ แต่ดรมหาเธร์มูฮัมหมัดในเวลามองปัญหานั้นท่านจะมองแบบองค์รวมสหวิทยาการนี่เดินหน้าเข้ามาเลยนะครับมาอยู่ในวิสัยทัศน์ของดรมหาเธร์มูฮัมหมัด ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเป็นนโยบายเกี่ยวกับด้านการศึกษาท่านก็จะมองทะลุไปถึงว่าจะทำยังไงถึงคนที่มีมันสมองดีๆทั่วโลกเนี่ย จะได้มาช่วย Malaysia พัฒนาชาติบ้านเมือง ดรมหาเธร์มูฮัมหมัดเนี่ยนะครับออกคำสั่งไปให้อธิบดีกรมตรวจคนเข้าเมืองไปยัง ทางกระทรวงการต่างประเทศว่าจะต้องออกวีซ่าให้กับบรรดาผู้คนที่ต้องการจะเข้ามาศึกษาในประเทศ Malaysia อย่างรวดเร็วที่สุดนะและนอกจากนั้นเนี่ยท่านก็ออกนโยบายว่าใครก็ตาม ที่เป็นชาวต่างชาตินะแล้วมาเรียนในประเทศ Malaysia สำเร็จการศึกษาจากประเทศ Malaysia นั้นสามารถจะทำงานใน เอ็ม เอส ซี ได้คำว่า เอ็ม เอส ซี นั้นไม่ได้หมายความว่าเป็น Master of Science หรือว่าเป็นปริญญาโท ทางด้านวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตแล้วครับแต่หมายถึงมัลติมีเดียซูเปอร์คอริดอร์ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผู้คนทั้งโลกเนี่ยอยากจะเข้าไปทำงานมากนะ แต่ถ้าใครก็ตามครับเป็นชาวต่างชาตินะครับสำเร็จการศึกษาด้วยคะแนนยอดเยี่ยมกระเทียมดองแล้วก็ ดรมหาเธร์มูฮัมหมัดอนุญาตให้บุคคลเหล่านั้น ได้ทำงานตามบริษัทห้างร้านต่างๆนี้นอก เอ็ม เอส ซี อีกด้วยครับ ไอ้อย่างนี้แหละเป็นการดัก ผู้คนที่มีสมันสมองยอดเยี่ยมของโลกเนี่ยนะให้เดินทางเข้ามาคาอยู่ในประเทศ Malaysia แล้วก็ช่วยประเทศ Malaysia นั้นพัฒนาประเทศชาติ แล้วอีกนโยบายหนึ่งนะซึ่งผมมองว่าโอ้ท่านมองทะลุจริงๆ ก็คือว่าท่านยอม ให้บรรดาวิทยาลัยสถาบันการศึกษามหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงจากในโลกตะวันตกไม่ว่าจะจากอเมริกาจากออสเตรเลียนิวซีแลนด์แคนาดาอังกฤษอะไรพวกนี้นะ ได้เดินทางมาเปิดวิทยาเขต หรือว่าสำนักงานสาขาในประเทศ Malaysia ผมไปเยือนหลายครั้งครับบรรดาวิทยาเขตเหล่านี้ แล้วก็มีความชื่นชมมากนะเพราะว่าไม่ใช่คน Malaysia อย่างนั้นที่เข้าไปเรียนนะ บรรดาคนที่มีสตังค์น้อยๆ จากตะวันออกกลางบ้างจากยุโรปตะวันออกบ้างจากประเทศในแถบเอเชียของเราบ้างฮะ ที่ไม่สามารถจะไปดำรงชีวิตใช้สตังค์มากๆในออสเตรเลียในอเมริกาได้ ก็สามารถที่จะมาเรียนตามมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง ในประเทศ Malaysia โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรุงกัวลาลัมเปอร์ครับ
ประเทศสิงคโปร์แล้วก็ประเทศ Malaysia นั่นนะครับต่างก็แย่งกันเป็นศูนย์กลางของการศึกษา ในภูมิภาคอาเซียนนะฮะ เราจะเห็นว่า ประเทศที่ประสบความสำเร็จมากกว่านั้นน่าจะเป็นประเทศแบบ Malaysia เพราะว่าสามารถที่จะดึงเอามหาวิทยาลัยใหญ่ๆทั่วโลกนั่นนะครับ มาตั้งสาขาอยู่ที่ประเทศแบบ Malaysia นี้ได้ที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับเป็นกลุ่มธุรกิจที่ชื่อว่าซันเวย์ซึ่งเป็นกลุ่มธุรกิจที่ใหญ่มากนะครับเจ้าของในขณะนี้นั้นอายุเพียงแค่สี่สิบกว่าๆเท่านั้นนะครับแต่มีทั้งมหาวิทยาลัย มีทั้งโรงพยาบาลมีทั้งศูนย์การค้าขนาดใหญ่ราคาประมาณทั้งหมดนี่นะครับถ้าตีเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณ สองหมื่น กว่าล้านบาท แล้วนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับ ที่กลุ่มบริษัทซันเวย์นั้นได้ดึงมาจากออสเตรเลียตั้งเป็น Monash University วิทยาเขต ของแบบ Malaysia นั่นนะครับ
ผมไป Malaysia ตั้งแต่ผมอายุยังไม่ถึงยี่สิบปีนะฮะ แล้วก็ได้เคยไปตระเวนตาม รัฐต่างๆทางตอนเหนือของประเทศนะ ในตอนนั้นนะผมสังเกตเห็นว่าประเทศ Malaysia นั้นยังล้าหลังมากกว่าประเทศไทยมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านการศึกษา นิสัยคน Malaysia สมัยนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่ได้รักการอ่าน แต่พอดอกเตอร์มหาเธร์มูฮัมหมัดมาเป็นนายกรัฐมนตรี ท่านก็ส่งเสริมสร้างแรงจูงใจอย่างจริงจัง ให้คนประเทศ Malaysia นั้นรักการอ่าน สังเกตจากไหนครับสังเกตจากการตระเวนไปในรัฐต่างๆของประเทศ Malaysia เนี่ยผมสังเกตเห็นว่าเดี๋ยวนี้มีร้านหนังสือเกิดขึ้นบานเบอร์เยอะแยะครับ แล้วก็บรรดาร้านหนังสือเนี่ยเขาก็จะมีมุมอยู่มุมหนึ่งให้บรรดาผู้คนเนี่ยอยากจะซื้อหนังสือเนี่ยทดลองดูก่อนนะไปนั่งอ่านดูก่อน บางคนไม่มีสตังค์ซื้อหนังสือเนี่ยก็ยังได้ใช้เวลาเป็นวันๆนะไปตระเวนตามร้านขายหนังสือแล้วก็ได้อ่านหนังสือ
ท่านผู้ชมครับ ในประเทศ Malaysia นี่นะครับ กิจการเกี่ยวกับร้านหนังสือนั้นแข่งขันกันมากแล้วก็มีความก้าวหน้ามากครับ เราจะเห็นว่าเทคนิคในร้านขายหนังสือนั้น มีต่างๆมากมายครับที่งัดออกมาใช้ เอ่อเรียกว่าแข่งขันกันครับ อย่างกันในร้านหนังสือร้านนี้นะครับ ก็มีร้านให้นั่งอ่านหนังสือ แล้วก็จะสั่งกาแฟมาทานสั่งชามาทานสั่งนมมาทาน หรือว่าสั่งขนมมาทานสั่งอาหารมาทานครับ ก็ได้ แล้วที่นี่นะครับเขาให้เราอ่านหนังสือได้โดยที่ไม่กลัวว่าหนังสือจะช้ำ ผิดกับในบ้านเราเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเจ้าของร้านถึงขนาดเซลล์หนังสือฮะ หุ้มปกอะไรเรียบร้อยครับแต่ที่นี่นะครับเขา อยากจะให้แบบประชาชนนั้นนะครับติดการอ่านหนังสือ ดังนั้นเนี่ยนะครับในร้านหนังสือเกือบแทบทุกแห่งครับจึงจะมีที่นั่ง อ่านหนังสือสำหรับคนธรรมดา มีที่นั่งอ่านหนังสือสำหรับพวกที่เป็น วี ไอ พี คำว่า วี ไอ พี หมายความว่าเป็นสมาชิกแล้วก็ซื้อหนังสือถึงยอดจำนวนกับราคาแพงๆในรอบปีเนี่ยนะครับและนอกจากนั้นก็ยังเป็นร้านในลักษณะอย่างนี้ครับ